ตัวตัวเพิ่นเองเป็นชาโลเล่ลูกผสมเนาะ
ครับผมเป็น
ลูกผสมชาโลเล่นะครับตอนนี้ผสมไปพร้อม
ครับผมตัวนี้ผสมใหม่ครับ
ผสมกับพอลิเซ่ครับพอรอของซาโลเล่ครับโอ้ยตันจูรูพี่น้องพอเพิ่นนะครับผสมไปเมื่อ หกสิงหาที่ผ่านมา
ครับผม
โอ้
ตัวนี้ประกันทองให้เลยครับ
ประกันบ่
ครับผม อันตราซาวด์แล้วครับตัวนี้
อ๋อ อันตราซาวด์แล้ว
ครับผม
เพิ่นดอกจันไว้พร้อมพี่น้องรับประกันติดท้องว่าซั่นคุณหมอเพิ่นว่า
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนาคมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงง่วงงามๆครับอ่าพิกัดบ้านเออมาอย่างเฮ้อ
มันเชือกครับ
มันเสือก
มันเชือก
<laughs> แถวนี้คือมันเสือกนะครับเนาะ
ครับผม
บ้านเสือกตำบลนาจิก
ครับผม
อำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับห้อยเจ๋งสวัสดีครับห้อยสวัสดีครับมื้อนี้สิเปิดหนึ่งโค้มครับหนึ่งแม่
ครับสวัสดีครับ หนึ่งโคมกับหนึ่งแม่ม่านครับ
ครับหนึ่งแม่ม่านนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้อง โคมนี่ เปิดจักบาทครับ
โคมนี่เปิดเก้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ครับผม ลูกตัวสามในท้องครับ
ลูกตัวสามในท้อง
ครับผม
ก็พอได้
ไอ้นี่ครับนี่
โอ้
พอ
ใบ
ซูเปอร์แมนครับซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนสายซูเปอร์นะครับอ่าลูกไส้ซูเปอร์เอ็กเนาะ
ครับ
อ่าซูเปอร์แมนนะครับเก้าศูนย์แปดผสมไว้เมื่อวันที่ แปดกันยายนแม่นบ่
ครับผม
แปดกันยายนที่ผ่านมา
ยังทันได้ถึงเดือนนะครับผ่านรอบแล้ว
ท่านนี่ถึง เดือนกว่าเหรอเด้
ครับผม
ผ่านผ่านสี่สองรอบไปเด้
โอ้ครับผม
<laughs> อ่าจักบาทขึ้นราคาเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกมันลูกไซส์ได้บาทเนี่ย
ครับผม ลูกเป็นลูกปีศาจแดงครับนี่ใบเพิ่นครับ
อ๋อมีใบพร้อม เป็นลูกสาว
มีใบมีหลอดครับผม
เป็นลูกสาวของปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ครับพี่น้องอ่าง่วงคอตั้งแต่ ท่านว่าหกสามเนาะ
ครับผม
เก้าเดือน
ครับผมเก้าเดือนกว่า
ประมาณเก้าเดือนครับมีใบมีหลอดนะครับ อ่าบริเฮ็ดเขา
ครับผม
บริเฮ็ดเขานะครับนี่คือลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวเบิ้งเลยลูกสาวนิดนึงพี่น้องอ่าแข้งขายาวได้แม่เลยครับขวัญอยู่อ่ามองนั่งทับตะโหนกตรงกลางขาหนาพอดีพอดีนาขาดำเนาะขอขางามครับพี่น้องฉีดงามอ่าพ่วงหางเง่านะครับโค่นหางเปเครื่องเกือบดำทั้งหมดแดงผ้าดำ
ครับผม
อ่าแต่ว่าก็บริผ้าลายพี่น้อง อ่าแดงเฉพาะข้างๆนิดนึงนะครับเป็นง่วงเครื่องแดงนิดนึงแต่ว่าแม่เพิ่นนี่แดงผ้าดำเนาะ
ครับผม
แม่ผ้าดำ
แม่แดงผ้าดำครับ
อ่าความสูงเพิ่นนี่ประมาณร้อยร้อยสามสิบเดี๋ยวบ่ ตัวนี้
น่าจะร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อย ร้อยสามสิบนิดๆเนาะ
ร้อย ครับผมบวกกับ
แม่เพิ่นแม่เพิ่นนี่ร้อย อ่าร้อยสี่สิบห้าบวก แมนบ่
ครับผม
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ โดยประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก
โดยประมาณ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้อง
ครับผม
คอขาหนาขาดำเบิดนะครับลูกสาม
ครับผม
ลูกสาม เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทคือราคาห้อง
แต่ว่าแม่เพิ่นนั่นนุ่มมีติ่งเด้อครับ
นุ่มมีติงนิดนึง
ครับผม
ติงเดียวหรือสองติง
ติ่งเดียวครับ
ติงเดียวนะครับ
ครับผม
นุ่มมีติงหนึ่งติ่งนะครับอ่าใช่ได้พี่น้องงัวแม่นี่โคมนี่เก้าหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับผมเก้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้องก็ถือว่าราคาโอเคนะครับอันนี้คือแม่ที่หนึ่งอ่ะ
ครับผม
แม่ที่สองบาทนี่ชาโลเล่ลูกผสมบ่
ไอ
แม่นบ่
ครับ
โตโตเพิ่นเองเป็นชาโลเล่ลูกผสมเนาะ
ครับผม เป็น
ลูกผสมชาโลเล่นะครับตอนนี้ผสมไปพร้อม
ครับผม ตัวนี้ผสมใหม่ครับ
ผสมกับพอลิเซ่ครับพอรอของชาโลเล่ครับโอ้ยตันจูรูพี่น้องพอเพิ่นนะครับผสมไปเมื่อหกสิงหาที่ผ่านมา
ครับผม
โอ้
ตัวนี้ประกันท้องให้เลยครับ
ประกันบ่
ครับผม อัลตราซาวด์แล้วครับตัวนี้
อ๋อ อันตราซาวแล้ว
ครับผม
เพิ่นดอกจันไว้พร้อมพี่น้องรับประกันติดท้องว่าซั่นคุณหมอเพิ่นว่า
ครับ
ผสมอยู่นี่เลย
ครับผม
ผสมอยู่นี่เลยเปิดราคาจักบาทครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองพัน บาท
ครับ ต่อรองได้ครับ
ราคาห้องเป็นชาโลเล่ลูกผสมลูกสองอยู่บ่
ลูก ลูกสองเหรอครับ
ลูกสองในท้อง
ครับผม
ลูกสองในท้องท้ายสูงร้อย
ร้อยห้าสิบอยู่ดอกครับ
ร้อยห้าสิบได้เนาะ
ครับผม
ชาโลเล่แบบแดงแดงทองเลยเนาะ
ครับ
สีเพิ่นแดงทองเลยพี่น้องเป็นลูกผสมชาโลเล่แข้งขาถือว่าใหญ่ครับแม่เพิ่นก็สิเป็นไทยกลางบ่ฮึแม่นบ่
น่าจะครับ <chuckles>
น่าจะเป็นไทยเนาะ
ครับผม
น่าจะเป็นไทยโตเพิ่นเองเป็นลูกผสมชาโลเล่ครับตอนนี้ผสมชาโลเล่ไว้นะพี่น้องสีเพิ่นนี่โอ้เท่เด้พี่น้องสีงามอ่าขนเพิ่นเป็นสีทองเนาะขนสีทองหลังเทียงทีรี่เลยครับท้ายสูงร้อยสี่สิบไปปลายร้อยห้าสิบได้เลย
ร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกครับ
ร้อยห้าสิบได้นะครับอาบน้ำดีๆนี่งามเลย
<chuckles>
<laughs> อ่าราคา
ฝนตกคอกจื้นจักหน่อย
ฝนตกบางหันก็ตก
ครับ
อืมบางหันก็ฝนตกพี่น้อง
ราคา
ฝนเศร้าจังได้ทาย
ราคาหกหมื่นสองครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับมาที่นี่ถ้าพี่น้องอยากโทรมาต่อรองโทรมาเบอร์ได้แล้วนี่
ครับผม ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งสองหก สี่หนึ่งสองสอง ครับผม
ครับห้อยเจ๋งเนาะ
ครับผม
ห้อยเจ๋งนะครับเปลี่ยนเบอร์ไหมล่ะติ
เบอร์เก่านี่แหละครับ
เบอร์เก่า
ครับ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสองหก สี่หนึ่งสองสองครับ
โอ้
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ
อัน ครับ
ศูนย์หกห้า สามศูนย์สอง หกสองแปดสอง ครับ
อ่าเบอร์นั่นคืออีกเบอร์หนึ่ง
ครับผม
นะครับมีสองเบอร์
ครับ
มีสองเบอร์หอยเจ๋งมือเปิดมือนี่สองสาวนะครับอ่าชุดที่แล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้ว <chuckles>
ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาก็อีกหลายชุด
ครับ <chuckles>
<laughs> เขาเขาออกตลอดพี่น้องอ่าน้องเพิ่นหางัวเก่งเลยกะหางัวงามเนาะ
ครับผม
หางัวเก่งหางัวงามนะครับแม่นี่หกหมื่นสองพันเป็นชาโลเล่ลูกผสมลูกสองในท้องกับพอลิเซ่ลิเซ่เก้าเก้าแปดบ่เฮ้ใบเพิ่นแม่นบ่เก้าสิบแปดบ่เฮ้
นี่ครับ
อ่าเออหนึ่งเก้าแปดเออบ่าวจูนจำได้แต่เก้าแปด <laughs> ลิเซ่หนึ่งเก้าแปดนะครับหกหมื่นสองพันบาท
ครับผม
ราคาห้องแล้วก็อ่าที่เห็นข้างหลังก็เป็นลูกสาวของของแม่นี่
ครับผม ของแม่นี่ครับ
ของแม่นี่นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะ
ครับผม
ราคาห้องเปิดเปิดสอง
ครับ
นี่ขอบบ่เปิดบ่
บ่ครับ ในคอกยังอยู่ <chuckles>
<laughs> ในคอกก็มีเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจอยากให้ห้อยเจ๋งหางัวให้ราคาดีๆกะ โทรมาได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
หรือว่าอยากมาเบิงสองสาวนี่กะโทรมาได้ครับต่อรองราคาได้ ราคานี้ร่วมส่งแล้ว
ยังครับ ยัง
ยัง
ครับผม
โอ้ยนึกว่าร่วมส่งแล้ว
<chuckles>
<laughs> เอาเอาส่งห้าสิบโล ราคานี่
ครับผมห้าห้าสิบโลราคานี้ครับ
ห้าสิบโลราคานี่ ห้าสิบโลราคานี่นะครับ
ครับผมรวมส่งให้
ถ้าอันนั้นไกลกว่านี้ยังต่อรองกันเอาเนาะโทรมาต่อรองได้
ครับผม โทรมาต่อรองหลังไมค์ได้เลยครับ
อ่าลังไม่ได้นะครับ อาจจะขายถือกว่านี้ก็ได้
ครับผม ต่อรองได้ทุกตัวเลยครับ
ต่อรองได้ทุกโตนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณห้อยเจ๋งเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม